สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูคะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอยนะครับ บอกเลยว่าอร่อยแซ่บมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็เป็นคะน้าฮ่องกงนะครับ ผมก็ซื้อมาหนึ่งถุงได้เยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆ ตามด้วยกระเทียมสับแล้วก็พริกนะครับ ผมก็นำไปตำหรือว่าใครจะนำกระเทียมแล้วก็พริกตำรวมกันได้เลยนะครับ ผมก็มีกระเทียมที่มันสับไว้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดใครที่ทำตามนะครับ เพื่อนๆก็นำกระเทียมแล้วก็พริกไปตำคู่กันได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย ก่อนที่จะเริ่มลงมือทำนะครับ ก็นำคะน้าของเรานะครับ มาปอกเปลือกแบบนี้แบบนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะนำไปหั่นกันครับ นี่นะครับ ทำตามนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ปอกมันก็จะทำให้เวลากินเข้าไปมันก็จะเป็นเส้นใยเป็นเป็นเหนียวๆนะครับ เป็นแข็งๆมันก็จะไม่อ่อนแล้วก็กรอบนะครับ เพื่อนๆก็ปอกตรงนี้ออกก่อนนะครับ พอปอกเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหั่นให้ดูนะ หั่นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ สไลด์ก่อนแล้วค่อยตัดตรงส่วนปลายยอดนะครับ ก็ตัดเป็นท่อนๆนะครับ ในส่วนของโคนต้นก็สไลด์แบบนี้เลยครับ หั่นเตรียมผักเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทำน้ำซอสที่จะเตรียมไปผัดกันครับ เราก็มาเตรียมกันไว้เลย อันดับแรกที่เราใส่ลงไปก็จะเป็นซอสหอยครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา หรือว่าครึ่งช้อนชาก็ได้นะครับ ผงปรุงรสปลายช้อนชาครับ สักเล็กน้อย จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แบบนี้ก็จะสะดวกในการผัดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆ เตรียมเอาไว้เลย ไปครับ ไปเริ่มลงมือผัดกันเลยครับ อย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็จะเป็นน้ำมันครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็นำกระเทียมแล้วก็พริกลงไปผัดให้หอมเลยครับ ระดับไฟที่เราใช้เป็นระดับไฟแรงเลยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็รอครับให้กระเทียมแล้วก็พริกของเรานะครับ ได้ที่แล้วก็นำผักลงไปได้เลยครับ ก็ยังใช้เป็นไฟแรงอยู่นะ ตามด้วยน้ำซอสที่เราปรุงไว้ จากนั้นเราก็ผัดอย่างเดียวครับเพื่อนๆ ผัดไปเลย ผัดจนผักเราสุกนะครับ ที่เราเตรียมน้ำซอสไว้แบบนี้นะครับ ก็จะสะดวกในการผัดแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ผักที่เราผัดนะครับ ก็จะสุกเท่าๆกันครับ ก็จะไม่เละไม่ฉะไม่ช้ำนะครับเพื่อนๆ ผักของเราก็จะได้ความยังสดอยู่สุกแต่ว่ายังสดแล้วก็กรอบครับ นี่ครับผัดไปเลย นี่นะครับผักของเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็ปิดแก๊สไปตักเสิร์ฟลงจานกันครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูคะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอยนะครับเพื่อนๆ ใครจะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือใครจะทานคู่กับข้าวต้มร้อนๆนะครับ ตามสะดวกเพื่อนๆเลยนะ โอเคครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วก็ฝากเพื่อนๆ ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ